วัดวชิรธรรมาวาสจัดแถลงข่าวงานลอยกระทงประกวดหนูน้อยและนางนพมาศ วัดวชิรธรรมาวาสลาดกระบังแถลงข่าวเตรียมจัดงานวันลอยกระทงวัดวชิรธรรมาวาสประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยในงานจะมีกิจกรรมต่างๆมากมาย เช่นการประกวดนางนพมาศจะแบ่งเป็น สาม ประเภท ได้แก่หนึ่งหนูน้อยนพมาศอายุระหว่าง ห้าถึงสิบสอง ปี รางวัลชนะเลิศทุนการศึกษา ห้าพัน บาทสอง นางนพมาศอายุระหว่าง สิบเจ็ดถึงยี่สิบเจ็ด ปี รางวัลชนะเลิศเงินรางวัล สองหมื่น บาท สาม นางนพมาศวัยงามอายุตั้งแต่ สามสิบห้า ปีขึ้นไป รางวัลชนะเลิศเงินรางวัล ห้าพัน บาท นอกจากนี้ยังมีการแข่งว่าว การละเล่นว่าวไทย พร้อมทั้งได้นำอุปกรณ์การทำว่าวต่างๆ ให้ได้ทดลองทำจริง ทำให้ได้รับความสนุกสนานเพลิดเพลินในขั้นตอนการทำว่าว เพื่อส่งเสริมและอนุรักษ์ประเพณีอันดีงามของไทยที่มีมาตั้งแต่โบราณ โดยงานนี้ค่ะจะมีขึ้นในวันเสาร์ที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไป ผู้สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลข ศูนย์ เก้า แปด แปด ศูนย์ สอง สอง แปด สอง หก หรือว่าที่ ไลน์ ไอ ดี แอท วาย เอ็น แซด เก้า สี่ เจ็ด เจ็ด ค่ะ